ที่นี่สถานีปากคลองที่นี่สถานีปากคลองผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงที่สถานีปากคลองขอท่านลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องครบถ้วนนะครับ ท่านจะเดินทางไปกับขบวนรถนี้โปรดนำสิ่ง ที่นี่สถานีปากคลองที่นี่สถานีปากคลองผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงที่สถานีปากคลองขอท่าน